โอ้โหซัดกันนัวแล้วหนึ่งนะคะเป็นไงล่ะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกแล้วนี่เพราะอะไรแคปเทนนะคะรถอ๋อรถใหญ่จัดนะคะจนมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะบังทัศนวิสัยของเพื่อนมากๆเลยนะคะมองอะไรไม่เห็นเลยนี่โอ้โหวุ่นวายมากนะคะมากอ่ะโอ้ยโอ้ยรถคว่ำ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ชอบใหญ่เพื่อและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแมว Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูการแข่งรถจิ๋วอัปเดตใหม่กันอีกแล้วค่ะเย้แข่งรถอัปเดตใหม่ต้องมานะคะเพราะว่าบรูคเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตรถคันใหม่มาถึงสามคันเลยแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้คันเล็กสุดนะคะเพราะคันเล็กน่ารักมากรถจิ๋วมันมีความเป็นแบบเหมือนรถในเกมอะไรสักเกมหนึ่งพี่ริต้าจำไม่ได้ที่เป็นเกมสมัยก่อนรถมันแบบมีเป็น feel แบบรถเต่าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะเราเลยต้องมาแข่งรถกันอีกแล้วนะคะไม่ได้แข่งรถนานแล้วนะคะวันนี้น้อง เอฟ ซี นะคะที่จะมาร่วมแข่งรถด้วยกันนะคะก็มีน้องน้ำหอมนะคะไอเดียเอย่าเอมี่น้องเอิร์นนะคะน้องไข่เนี่ยน้องไนท์หรือเปล่าแล้วก็แคปเทนเจเจเม่น้ำหนาวของขวัญขวัญข้าวอ๋ออันนี้น้องไนท์ตัวจริงค่ะวินนี่น้องคิมนะคะและอันนี้น่าจะเป็นคอปเตอร์นะคะผู้ประกาศข่าวของเราซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันที่ ไอ จี และ TikTok ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อในชีวิตจริงนะคะซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะสุดท้ายก็ฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะฟังเพลงได้ที่หน้าช่องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มไปดูการแข่งรถในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปโอเคน้องๆแยกย้ายนะคะคือตอนนี้น้องแบบเข้ามาสร้างรถกันอะไรแบบกันไร <laughs> เข้ามาสร้างรถอะไรกันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าต้องกดถังสีให้น้องเนาะโอเคพี่ริต้ากดถังสีคนเดียวนะคะแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมแน่นอนว่าพี่ริต้ากดไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเน็ตพี่ริต้ามีปัญหาแน่ๆทุกคนเห็นไหมพี่ริต้ากำลังจะหลุดในสามสองหนึ่งแน่ๆเลยพี่ริต้าว่ายูเน็ตมีปัญหามาค่ะน้องๆเป็นระเบียบกันมากเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่คันนะคะโหยาวเหยียดเลยคันน้ำมนต์นะคะที่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะน้ำมนต์หนึ่งนะคะไอเดียสองไอเดียอยู่กับคอปเตอร์นะคะแล้วก็เอมี่นะคะสามแบมบี้สี่น้ำหอมห้าเอยย่าหกน้ำหนาวเจ็ดแคปเทนแปดนะคะของขวัญเก้าเมธสิบนะคะเอิญสิบเอ็ด เจเจสิบสองขวัญข้าวสิบสามน้องไนท์สิบสี่นะคะวินนี่สิบห้านะคะน้องคิมสิบหกมีทั้งหมดสิบหกคันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสิบหกคันนะคะอย่าลืมเขียนป้ายนะคะติดไว้หน่อยนะน้องเมธเอ้ยไม่ใช่น้องเมธอันนี้น้องเอิญอ๋อน้องเอิญมีป้ายข้างหลังติดนะคะโอเคทุกคนพร้อมไหมสิบหกคันนะคะรอบแรกสีอะไรนะวันนี้ไม่มีพี่โทมัสนะคะพี่โทมัสเปิดโอกาสให้น้องๆชนะบ้างนะคะสีเหลืองพี่ริต้าให้ออกกี่คันดีรอบแรกออกออกสี่คันนะคะโอเครอบแรกเราออกสี่คันนะคะ ตกรอบทั้งหมดสี่คันนะคะพร้อมไหมความเร็วห้าสิบห้านะคะอย่าลืมพี่ริต้าปรับท้องฟ้าให้เป็นสีเขียวนะคะจะได้น่าสนใจมากขึ้นพี่ริต้าเบื่อท้องฟ้าสีเดิมๆนะคะเบื่อแมพบุ๊กด้วยแหละจริงๆแล้ว <laughs> เบื่อแล้วเล่นทำไมคะเนี่ยพร้อมนะคะพร้อมโอเคทุกคนพร้อมแฟนคลับพร้อมทุกคนพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วพี่ริต้านั่งคันไหนได้บ้างพี่ริต้าขอเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอได้ไหมให้พี่ริต้าไปเป็นตัวถ่วงในชีวิตใครดีพี่ริต้าดูก่อนเป็นตัวถ่วงในชีวิตเอย่าละกันค่ะโอเค ตัวถ่วงก็คือตัวหนักนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะพี่ริต้านั่งรถคันไหนคันนั้นตกรอบค่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งเริ่มไปได้ค่ะดุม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 ไปเลยค่ะสีเหลืองค่ะโอ้โห ซัดกันนัวแล้วหนึ่งนะคะเป็นไงล่ะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกแล้วนี่เพราะอะไรแคปเทนนะคะรถ อ๋อรถใหญ่จัดนะคะจนมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะบังทัศนวิสัยของเพื่อนมากๆเลยนะคะมองอะไรไม่เห็นเลยนี่โอ้โหวุ่นวายมากนะคะดูเดือดแล้วเมามันมากๆเลยนะคะพยายามขับในเลนของตัวเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ใครเป็นสีอ้าวแคปเทนเอาพอออกแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่าแคปเทนเอาพอออกแล้วนะคะเนื่องจากว่าลกไม่ไหวนะคะฮ่าฮ่าฮ่าเอาตรงนี้ยังไงอะตรงนี้ยังสมรึงกึงกึงกันอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยตรงเนี้ยน้องบอกไม่ไหวแล้วค่ะของขวัญนะคะของขวัญของขวัญยอมแพ้แล้วเหรอไม่ดีของขวัญตัวหายไปแล้วอะมีแต่รถนะคะน้องน่าจะสร้างรถใหม่หรือเปล่าไปไหนกันแล้วเนี่ยไปไหนกันแล้วพี่ริต้าดูก่อนโอ้โห สำแดงแช่เว็บกันสุดๆเลยค่ะตรงนี้หนูเข้าไม่ได้ค่ะเข้าตรงไม่ได้ก็ลัดไปเลยนี่ลัดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะคะไม่ไม่ไม่ต้องเข้าตรงกลางก็ได้นะคะถ้าถ้ามันไม่ได้นะคะก็ต้องเบียดกันนะคะน้องๆอ้าวอ๋ออ๋อลักไก่กันอย่างนี้เลยนะคะไม่ อ๋อลักไก่กันไม่มีใครเข้าตรงนี้นะคะลักไก่อ่าไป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 จะแกล้งทำเป็นไม่เห็นให้ก็ได้นะคะตอนนี้ใครที่โหลเนี่ยมองไม่เห็นแล้วตามไม่ทันแล้วนะคะเนี่ยนี่นะคะ I'm not that easy to tame สี่คันสุดท้ายน้องขับกันเร็วเหมือนกันเนี่ยพี่ริต้าตามแทบไม่ทันเลยนะคะเนี่ยโอ้โหท้องฟ้าของเรานะคะสีดุเดือดมากๆเลยนะคะมาดูกันว่าสี่คันสุดท้ายนะคะในตอนนี้จะเป็นใครนะคะใครที่เสี่ยงที่จะตกรอบไม่มีต่อจากนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้น รัดได้แล้วรัดได้อีกแล้วก็ไปชนคนอื่นด้วยนะคะเนี่ยใครเนี่ยน้องคิมนะคะชนคนอื่นด้วยรัดแล้วรัดอยู่รัดต่อรัดต่อไปค่ะน้องคิมนะคะคิมวินนี่นะคะมีใครอีกคิมวินนี่แล้วก็น้ำหอมนะคะคิมวินนี่น้ำหอมของขวัญเหรอโอ้ยสี่คนมองใครไม่รู้เรื่องค่ะวุ่นวายมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูเส้นชัยเอาแล้วกันนะคะว่าใครจะเป็นที่เท่าไหร่บ้างนะคะสู้ๆนะคะทุกคนกระอึกกระอักกระอึกกระอักกันน่าดูนะคะรถมันมากนะคะเนื่องจากว่าน้องมีอะไรพ่นๆข้างหลังด้วยก็ไม่รู้นะคะทำให้รู้สึกว่ามันเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะการแข่งขันของเราโอ้โห ดึมดึม เสียงนี้คือแบบสุดยอดมากคันนี้ดูเร็วกว่าเพื่อนมากเลยนะคะเนี่ยคันนี้คันใครเนี่ยเมธนะคะเมธอ๋อจริงๆแล้วหนูไม่ได้เร็วค่ะหนูแค่มีมังกรพ่นไฟข้างหลังเฉยๆมาค่ะสู้ๆนะคะเบมบี้ มีใครอยู่หลังหนูไหมเนี่ยหรือว่าตอนนี้หนูเป็นคนคันสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ดูอะไรไม่ออกนะคะคันนี้แรงมากนะคะมาแรงแซงทางโค้งไม่สนใจเลนใดๆแล้วนะคะตอนนี้แซงได้แซงแหกได้แหกนะคะงงมากเลยนะคะเลนคืออะไรน้องเมธบอกหนูไม่รู้จักแล้วนะคะว่าเลนคืออะไรนี่นะคะตอนนี้เราอ้อมผ่านโรงไฟฟ้ากันแล้วอุ้ยเดี๋ยวพี่ริต้าต้องเตรียมไปดูเส้นชัยแล้วนะคะว่าใครจะเป็นสี่คนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวดูไม่ทันโอเคสี่คันสุดท้ายนะคะมามามาโอ้โหเขาเข้าไปกันเยอะแล้วนะเนี่ยน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์น้ำมนต์วินนี่นะคะ คันนี้ใครอะของขวัญเหรอโอ้ยดูไม่ทันของขวัญนะคะของขวัญแล้วก็ของขวัญแล้วก็เมธนะคะของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้ปะของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้เอ้ยดูไม่ทันของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้ใช่ปะมีมีมีใครต่อจากนี้ไหมน่าจะแค่นี้ไหมน่าจะแค่นี้แหละของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้น่าจะใช่ใช่ไหมนะใช่แหละหรือว่าคิมพี่ลิต้าดูไม่ทันนะคิมกับแบมบี้อ่ะแล้วลองดู ของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้ตกรอบงับเอ้ามีใครเพิ่งมาใครอ่ะนี่นี่คือใครใครเพิ่งมาเธอคือใครนี่คือใครคันนี้คือใครอ่ะของใครอ่ะเพิ่งมาเมธเหรอเอาเมธเอาเอาเมธมีสองคันเอางงคือรถทุกคนแรงมากเลยบอกตรงนะฮ่าฮ่าพี่ริต้านี่ตามดูไม่ทันเลยเดี๋ยวดูดูกันว่ามีใครแบบมีใครจะประท้วงพี่ริต้าไหมแต่พี่ริต้าว่าน่าจะดูถูกอยู่นะน้ำมนต์นะเกือบไม่รอดนะคะน้ำมนต์เกือบไม่รอดโอเคของขวัญเมธน้ำหอมแบมบี้นะคะตกรอบตอนแปลว่าตอนนี้นะคะของขวัญบอกขับยากมากจริงตอนนี้เราจะเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคันเหรอสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคันตอนแรกเรามีสิบหกไม่ใช่เหรอสิบหกลบสี่เหลือสิบสองเอาถูกแล้วนี่นะโอเคเหลือสิบสองถูกแล้วโอเคมาต่อไปนะคะสีฟ้าออกสี่คันเหมือนเดิมนะคะสีฟ้ารอบสองถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวพี่ริต้าขอเป็นภาระในชีวิตเออยากเหมือนเดิมเตรียมตัวค่ะบังคับยากนะคะชนกันนัวมากสองเริ่มไปเลยค่ะดุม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 ไปเลยค่ะใครออกก่อนชนก่อนนะคะพี่ริต้าว่าใครออกที่หลังก็ได้เปรียบอยู่นะชนกันนัวมากคือก็เกอะเบ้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 ไปเร็วนี่นะคะโอ้โหลอยลอยลำเลยนะคะขวัญข้าวอ่าเก่งมากเลยนะคะมานี่ตอนนี้นะคะทุกคนดูทรงดีขึ้นนะคะยกเว้นสองคันนั้นอะไรก็ไม่รู้นะคะมันกึกกึ๋ยกันอยู่มาแล้วค่ะแล้วนะคะวินนี่น้องไนท์นะคะเดี๋ยวจะเป็นที่โหลนะคะไปค่ะเรามาดูกันว่าสี่คันสุดท้ายคือใครนะคะเดี๋ยวตามไม่ทันเหมือนครั้งที่แล้วตามไม่ทันจริงๆค่ะชีวิตวุ่นวายเวอร์นะคะน้องชนกันนัวสุดๆเลยพี่ริต้าก็ไม่เคยขับรถคันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะขวัญข้าวอ้าวขวัญข้าวตอนนี้ขวัญข้าวตกมาที่ระกำลำบากแล้วหรอสี่คนสุดท้ายนะเนี่ยวินนี่นะคะของขวัญนั่นรถใครน้องไนท์นะคะโอ้โหเร็วแรงแซงทางโค้งมากน้องไนท์นะคะไอเดียวินนี่นะคะแล้วใครอีกว้ายคว่ำคว่ำคว่ำอ้าววินนี่เสียการทรงตัวน้องไนท์ยังไงน้องไนท์ไม่ไกลมาภาษาถูกปุ๊บปุ๊บอ๋อไม่ชนนะคะไม่ชนตอนนี้ว่าวินดี้ไอ วินนี่ไอเดียแล้วก็น้องไนท์แล้วก็ใครอีกคนข้างหน้าเสี่ยงที่จะตกรอบนะคะนั่นก็คือน้องคิมนะคะคิมอีกแล้วคิมอยู่ปากเหวทุกรอบเลยนะคะคิมนะคะอุ้ยครั้งนี้อุ้ยครั้งนี้รู้สึกว่าจะถึงเร็วนะคะพี่ริต้าต้องรีบไปดูแล้วคิมไอเดียวินนี่น้องไนท์นะคะตอนนี้เป็นสี่คนสุดท้ายอยู่นะคะอ้าวน้ำมนต์น้ำมนต์จะเอ้ยเจ๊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 สองคันนี้ชนกันไว้ชนชนกันอีกแล้วนะคะอ้าวออกมาเข้าทางนี้แทนนะคะตายแล้วพี่ริต้าดูสี่คนสุดท้ายไม่ทันแน่ๆเลยอะโอ้ยพี่ริต้าจำดูก่อนตอนนี้นะคะโอ้โหโอ้โหคิมนะคะคิมคิมคิมมั่วมากคิมไอเดียนะคะตอนนี้คิมไอเดียแล้วก็น้องไนท์แล้วก็วินนี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเหลือสี่คันนะเอ้ยเหลือแปดคันสิไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรตอนนี้นะคะเหลือแปดคันนะคะเราเอาออกอีกสี่คันเหมือนเดิมเอาออกแบบครึ่งหนึ่งเลยนะคะยุบไปเลยครึ่งหนึ่งครั้งนี้นะคะสีส้มค่ะสีส้มนะคะออกสี่คันเหมือนเดิมนะคะครั้งนี้อู้พี่ริต้าถามว่าพี่ริต้าเชียร์ใครเป็นพิเศษไม่อยากจะ bias แต่ว่าเชียร์เอย่าค่ะเพราะว่าสีรถหนูเด่นที่สุดเลยสีรถเด่นแล้วพี่ริต้าก็นั่งกับน้องมาตั้งแต่แรกด้วย <laughs> เอย่ารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นตัวตึงการแข่งรถหรือเปล่าเพราะน้องมาเล่นตลอดเลยนะคะมาไนท์บอกชนไนท์เก่งมากไนท์ก็ชนคนอื่นเก่งเหมือนกันทุกคนต่างชนกันเก่งนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวมาเตรียมตัวนะคะทุกคนสีส้มนะคะสีส้มสีส้มตรงไปนะคะไม่ต้องให้บอกนะคะเดี๋ยวสีส้มปุ๊บน้องเลี้ยวซ้ายเลยนะคะสีส้มตรงไปนะคะน้องๆสามารถกดกดเพิ่มไฟได้เหมือนกันไหมพี่ริต้าอยากให้ทุกคนกดเพิ่มไฟจังเตรียมตัวนะคะนี่ครั้งนี้จะดูเดือดมากขึ้นพี่ริต้าบอกให้ทุกคนเติมไฟนะคะเหมือนเติมไฟใน TikTok อะ <laughs> เตรียมตัวนะคะสามสองหนึ่งเริ่มตรงไปค่ะเดินตรงไปเลยค่ะโอ้โหดูเดือดมากเพราะเติมไฟนะคะนี่มันต้องอย่างนี้สิศึกแห่งความดุเดือดนะคะทางนี้นะคะทางนี้นะคะครั้งนี้ออกสี่คันเหมือนเดิมนะคะอุ้ยมีคนควันเป็นสีม่วงด้วยแฮะนี่โอ้โหครั้งนี้ทุกคนสูสีมากเลยอะถ้าชนน่ะถ้าชนก็คือพลาดก็คือตุยนะบอกเลย นี่นะคะอย่าอย่าพลาดนะสีส้มค่อนข้างไกลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเฉียดฉิวกันมากเลยนะคะเฉียดเฉียดฉิวกันมากจริงๆนะคะอ่ะรัดกันใหญ่อ่ะแกล้งเป็นไม่เห็นก็ได้ถ้าจะรัดกันขนาดนี้เลยรัดทุกคนด้วยนะคะเอมมี่เอมมี่อยู่ในจุดที่ไม่ปลอดภัยเอมมี่สู้ๆค่ะอ๋อเอมมี่นี่เองที่มีควันสีม่วงนะคะก็คิดว่าใครมีควันสีม่วงเอมมี่สู้เขาลูกเอมมี่สู้เขานะคะตอนนี้สี่คนสุดท้ายพี่ริต้าดูก่อนสี่คนสุดท้ายได้แก่เอมมี่ขวัญข้าวนะคะน้องเอิญแล้วก็น้ำมนต์น้ำมนต์อีกแล้วเหรอน้ำมนต์ทุกรอบเลยน้ำมนต์เสี่ยงตุยมากเลยนะคะแต่จะพลิกกลับมาชนะก็ได้นะคะน้องเอิญสู้ๆนะคะรถดูหนูดูช้ากว่าคนอื่นมากเลยลูกปรับความเร็วห้าห้าหรือเปล่าตอนนี้เอมี่นะคะเอิญขวัญข้าวแอนเดอร์น้ำมนต์นะคะเป็นสี่คนสุดท้ายนะคะครั้งนี้เราแข่งกันแปดคันนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะมีครึ่งหนึ่งที่ตกรอบเลยก็คือสี่คันสุดท้ายนะคะสู้ๆนะคะบังคับรถยากนะบนเหมือนขับแบบคนเมาเลยนะคะเซไปก็เซมานะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะดูเดือดกันสุดๆนะคะตานี้นะคะด้วยการที่เติมไฟด้วยตอนนี้อันดับยังไม่เปลี่ยนนะคะสี่คนสุดท้ายยังเป็นคันเดิมอยู่นะคะยังตามสี่คันแรกไม่ทันแต่ถ้าสี่คันแรกเสียการทรงตัวเมื่อไหร่นะคะก็อันดับก็สามารถเปลี่ยนได้เสมอนะคะอ้าวขวัญข้าวนะคะขวัญข้าวเสียการทรงตัวนะคะว้ายขวัญข้าวเร็วๆนะคะขวัญข้าวสู้ๆนะคะเอ้าเอ้าเออรถดับนะคะแม่เรียกซักผ้าค่ะพี่ลิต้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเอิญเกิดอะไรขึ้นกับน้องเอิญนะคะ น้องเอิญรถดับไปเลยนะคะสงสัยแม่เรียกกินข้าวพอดีนะคะเนี่ยว้ายไม่น่าเชื่อนะคะเอิญยังดับอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะสี่อันดับสุดท้ายได้แก่น้องเอิญน้ำมนต์นะคะเอมี่ แล้วก็ใครล่ะเนี่ยเอาชื่อออกแล้วนะคะพี่ริต้ามองไม่เห็นนะคะอยู่ดีๆน้องเอาชื่อออกชื่ออะไรเนี่ยเอ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าตามดูไม่ทันแน่เลยอะใกล้ใกล้ได้นะมันเส้นชัยแล้วนี่ว่าใครอะโอ้ my god ใครขวัญข้าวนะคะขวัญข้าวขวัญข้าวโอเคโอเคพี่ริต้าตามดูไม่ทันแล้วขวัญข้าว แล้วคนนี้ใครขวัญข้าวเอมี่นะคะขวัญข้าวเอมี่น้ำมนต์ขวัญข้าวเอมี่น้ำมนต์แล้วก็เอิญแน่เลยค่ะขวัญข้าวเอมี่น้ำมนต์แล้วก็เอิญนะคะตกรอบอ่ะสี่คันสุดท้ายนะคะสำหรับสี่คันสุดท้ายนะคะเอย่ายังมีอยู่ในนั้นนะคะเอย่าตึงมากเอย่าพี่ริต้าเชียร์เชียร์เอย่าเลยนะคะต่อไปนะคะสีน้ำเงินออกสองคันค่ะโอเคสีน้ำเงินออกสองคันนะคะอ้าวพี่ริต้าจะนั่งกับน้ำเอย่าแต่ว่ามีคนมาแย่งนั่งกับเอย่าแล้วเพราะฉะนั้นพี่ริต้าต้องนั่งกับคนที่ยังไม่มีคนนั่งด้วยก็คือน้ำหนาวนั่นเองพี่ริต้าจะเป็นภาระในชีวิตคุณค่ะเตรียมตัวค่ะรอบที่สี่แล้วนะคะสาม สอง หนึ่งเริ่มออกสองคันค่ะไปค่ะดึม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 ออกครึ่งหนึ่งเลยนะครั้งนี้น่าจะดูง่ายขึ้นนะคะสี่คนมีแค่สี่คนนะคะอ้าวชนกันนัวจริงๆนะคะแล้วตอนนี้นะคะคนที่เสียการทรงตัวคือเอย่าพอพี่ริต้าไม่ได้นั่งรถเอย่าเอย่าเสียการทรงตัวเลยนะคะเอย่าว่าไงดีลูก น้ำมนต์บอกสู้สู้อ้ายกรี๊ดเลยนะคะน้ำหอมบอกเราไม่เป็นภาระในชีวิตเธอก็ได้เอย่าไม่นะโอ้ my god ตอนนี้นะคะเอย่าตกที่ระกำลำบากจริงๆเพราะว่าเพื่อนไปไกลกันมากแล้วนะคะในขณะที่เอย่ายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะต้องภาวนานะคะหรือว่าสาปแช่งเนี่ยให้คันข้างหน้านะคะเขาเสียการทรงตัวไปไปเร็วกันมากจริงๆพี่ริต้ายังตามไม่ทันเลยนะคะเนี่ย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 โอ้โห เอย่าตามไม่ทันแน่ๆเลยเอาน้ำหนาวนะคะน้ำหนาวตอนนี้นะคะสองอันดับสุดท้ายได้แก่น้ำหนาวนะคะกับเอย่าเนี่ยแหละค่ะคันสีแดงที่ ห่างไกลมากๆเลยนะคะไม่รู้อยู่ไหนกันแล้วอ้าวอุ้ยโอ้ยเสียการทรงตัวตรงนู้นอีกแล้วนะคะเสียการทรงตัวเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าไม่น่าใช่หรือว่ามีคนนั่งคันเอย่าเยอะอันนี้พี่ริต้าก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเสียการทรงตัวขนาดนั้นนะคะ แต่ไม่น่าเกี่ยวนะด้วยความที่ท้องฟ้าสีเขียวพี่ริต้ารู้สึกว่าการแข่งขันมันดุเดือดขึ้นแบบมากๆเลยนะคะตอนนี้สองอันดับแรกนะคะได้แก่แคปเทนกับเจเจนะคะแล้วคนที่เสี่ยงตกรอบเนี่ยก็คือน้ำหนาวกับเอย่านั่นเองไม่น่าเชื่อเลยนะเอย่า พี่ริต้าออกมาจากคันเอยอะโอ้ยเอยย่าหายไปเลยอะหายไปเลยจริงๆนะเนี่ยจะเป็นอย่างไรน้ำหนาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนาวกับเจเจกันนะคะว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันนะคะพี่ริต้าต้องไปรอที่เส้นชัยนะคะไม่งั้นตามดูน้องไม่ทันจริงๆจื๊บเจเจเข้าก่อนนะคะเจเจนั้นเจเจน้ำหนาวยังไงเจเจน้ำหนาวปึ๊บน้ำหนาวนะคะน้ำหนาวนะคะคนที่ตกรอบก็คือน้ำหนาวกับเอย่าซึ่งหายไปไหนแล้วเนี่ยเอย่าเอย่าลูกเอย่า เอย่าเอย่า ยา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 เอ้าแล้วคนที่นั่งบนรถเอย่าหายไปหมดเลยค่ะทิ้งเอย่าอยู่คนเดียวนะคะยำลำบากค่ะ เอย่าโดนทอดทิ้ง ต่อไปนะคะรอบสุดท้ายของการแข่งขันนะคะต่อไปสีเขียวนะคะหาผู้ชนะมาแข่งกับพี่ริต้ามียังมีที่นั่งให้อยู่ไหมหรือว่าที่นั่งเต็มหมดแล้วโอ้โหที่นั่งเต็มหมดแล้วเลยนะคะฮอตมากๆโอเคถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวพี่ริต้าจะได้แข่งกับแคปเทนกับเจเจนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าพี่ริต้าจะได้แข่งกับใครถ้าพร้อมแล้วคะสามสองหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะสีเขียวนะคะดึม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 โอ้โหเจเจนะคะรู้สึกว่าจะออกตัวก่อนนะคะแต่อะไรก็ไม่ค่อยเข้าใครออกใครนะคะถ้าเกิดมีใครเสียการทรงตัวตอนนี้เจเจยังทำเวลาได้ดีอยู่นะคะแคปเทนก็ตีเรียกว่าใกล้เคียงเลยนะถ้าเจเจพลาดนิดเดียวก็คือแคปเทนแซงได้เลยนะคะอยู่ในจุดที่เรายังชะล่าใจไม่ได้นะคะอ้าวแคปเทนเกิดอะไรขึ้นอ๋อมันเป็นตรงนี้เหรออุ้ยสีเขียวดูเดือดมากอ่ะโอ้ยอุ้ยรถคว่ำสีเขียว <laughs> ไม่นะแคปเทนแคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอนไม่นะแคปเทนโอ้ยตอนนี้ออกอยู่ไกลมากเลยเนี่ยจริงๆพี่ริต้าคิดว่าแคปเทนจะชนะนะเนี่ยโอ้สีเขียวสีเขียวเขาเปลี่ยนทิศทางใหม่ตั้งแต่เขาทำโรงไฟฟ้าทุกคนก็ไม่สามารถผ่านทางนั้นได้อีกเลยนะคะทำให้เขาเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทิศทางลูกศรใหม่อะไรเงี้ยทุกคนก็เลยอึ้งพี่ริต้าก็อึ้งเหมือนกันมันแบบห่อเลยอะสีเขียวอะสุดยอดไปเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะนี่แคปเทนนะคะไปด้วยกันกระจัดแล้วไปด้วยกันกระจัดแล้วขี้โกงนะคะขี้โกงนะคะเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่เจเจไปนู่นแล้วอ่ะอุ้ยเจเจไปเร็วมากเลยอ่ะอุ้ยเร็วมากจริงๆนะเนี่ยเร็วสุดๆไปเลยมาค่ะทางนี้นะคะทางนี้โอเคแคปเทนก็พยายามขับอยู่ในเลนตัวเองนะคะเร็วมากเลยอ่ะความเร็วห้าสิบห้าเหมือนร้อยหนึ่งเลยนะคะเนี่ยอุ้ยอุ้ยจะถึงแล้วหรือเปล่าอุ้ยจะถึงแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วค่ะดูก็รู้นะคะว่าใครจะชนะนะคะครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนี่พี่ริต้านะคะถอยหลังเลยนี่ดึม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 แล้วคนที่ชนะได้แก่เจเจนั่นเองค่ะ เย้ โอเค เจเจชนะไปนะคะ มามาแข่งกับพี่ริต้าค่ะรอบสุดท้ายสีแดงมาดูกันว่าใครตัวจริง I'm not that easy to tame มาค่ะโอเคใครใครได้นั่งก่อนก็คนนั้นนะคะแป๊บนึงนะคะให้น้ำหนาวนะคะเดี๋ยวให้น้ำหนาวเป็นคนน้ำหนาวนับค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ริต้าปรับอันนี้ก่อนห้าสิบห้าพี่ริต้าต้องกดอะไรอะกดอะไรให้มันมีไฟอะพี่ริต้าต้องกดตัวไหนอะกดยังไงให้มีมีไฟแป๊บนึงนะอันนี้แล้วนี่คืออะไรอะอ๋อนี่เหรอไฟเหรอนี่ไงไฟมาแล้วโอ้เมื่อมีไฟไฟเฮ้ยเฮ้ยพี่ริต้าเผลอไปกดอะไรไม่รู้อะยางแตกช่วยด้วยพี่ริต้ายางแตกแป๊บนึงนะ ทำไงดีรถยางแตกอ่ะต้องทำไงอ่ะต้อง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 ทำใหม่แป๊บนึงนะรถยางแตกอ้าวเฮ้ยพี่ริต้าขึ้นขึ้นไม่ทันอ้าวพี่ริต้านั่งไม่ได้อ้าวพี่ริต้าขึ้นไม่ทันอ้าวช่วยด้วยรถยางแตกโอ้ยพอขี่รถยางแตกเฉยเลยไอเราก็สงสัยว่ามันคืออะไรไงฟึบโอเคมีไฟแล้วแล้วเรากดอะไรได้อีกอ่ะมันคืออะไรอ่ะควันเหรออ๋ออันนี้คือควันเหรอแล้วเราเราปรับสีควันได้ไหมอ่ะปรับสียังไงอ่ะปรับสีควันยังไงอ่ะ <laughs> พี่ริต้ากำลังเล่นฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่แต่ปรับสีควันนี่ปรับไม่เป็นแฮะปรับยังไงอ่ะอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่นี่ปรับยังไงพี่ริต้าเอาสีอะไรสีเขียวนำโชคพี่ริต้าคือสีเขียวสีเขียวนำโชคเอาเขียวแบบเขียวแบบไหนสวยเขียวนี้แล้วกันโอเคความเร็วห้าห้าไม่ติดเทอร์โบอะไรทั้งนั้นนะคะเราเน้นไฟมองอะไรไม่เห็นด้วยซ้ำมองรถตัวเองยังไม่เห็นเลยค่ะน้ำหนาวนับได้เลยค่ะโอเคสีอะไรนะสีแดงโอเคสีแดงนับได้เลยค่ะดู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 เจเจช้าช้าช้าหรือไม่เต้นตัวนะคะถูกแล้วตอนนั้นนะคะตื่นเต้นมากไม่เคยขับนี้ค่ะคันนี้มาก่อนไม่รู้ว่ามันจะยากไหมสามสองแล้วค่ะยากยากยากโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวเร็วค่ะอุ้ยพี่ลิต้าออกตัวเร็วกันนิดหน่อยนะคะโอ้ยเจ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 ชนเจเจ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 ชนโอ้ยจบแล้วพี่ลิต้าคงไม่มีชนะไม่มีทางชนะได้อีกเสียการทรงตัวเออพี่ลิต้าไม่เคยขับด้วยอ่ะขับยากจังเฮ้ยก็ไม่ยากนะแต่ว่าที่ที่ที่แพ้ก็เพราะว่าเมื่อกี้ชนแล้วก็เสียการทรงตัวไปเลยแง่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเขาอาจจะพลาดตรงไหนก็ได้นะคะพี่ลิต้าก็พยายามเล่นตามเกมไปอาจจะแต่จริงๆพลาดก็นี่น่าจะยากแล้วนะน่าจะไม่มีตรงไหนให้พลาดแล้วล่ะค่ะเฮ้ยมันก็ไม่ได้ทรงตัวยากขนาดนั้นนะจริงๆแล้วอะเออแต่พี่ลิต้ารู้สึกว่ายิ่งขับรถยิ่งเร็วแฮะเออรถเร็วมากเลยค่ะรถเร็วรถแรงเออเฮ้ยน้องหายไปไหนอะเฮ้ยน้องบอกจุดพลิกผันเอ้าเจเจ ว้ายเจเจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดพลิกผันจริงๆเจเจเกิดอะไรขึ้นกับเจเจอะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเจเจอะเฮ้ยแล้วสีแดงมันสีแดงมันใกล้จะจบแล้วด้วยเนี่ยเฮ้ยสีแดงมันใกล้จะจบแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเจเจอะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยพี่พี่ลิต้าจะกลับมาชนะได้จริงเหรอเนี่ยงงมากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยจะเข้าแล้วอะเฮ้ยพี่ลิต้าตีกลับมาได้ค่ะแบบงงๆได้ไงอะงงอะได้ไงอะพี่ลิต้าชนะแบบงงๆอ้าวไปเสียหลักตรงไหนอะไปเสียหลักตอนไหนอะอ้าวพี่ลิต้าชนะค่ะเย้ ดีใจกับพี่ลิต้าด้วยนะคะโอเค ไม่มีใครนะคะ nothing beat the Jet Holiday <laughs> โอเค วันนี้สนุกสนานนะคะเพลิดเพลินใจดีโอเคทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมาแข่งนะคะแข่งรถในวันนี้นะคะสนุกสนานมากจริงๆนะคะรถก็น่ารักแล้วก็ขับก็สนุกมากเลยก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มลงไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่า ไอ จี บริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย